สวัสดีปีใหม่วัตถุภูทุกคนเนาะกลับมาอีกแล้วผมกับเฮากรอนเกมแมนเชสเตอร์ยูเต็ดเปิดบ้านตอนฮับเซบวียรเนาะในศึกกิโลปาลีกโอเคขอภัยเนาะที่มีเสียงเพลงซ่องนี้กับกับเจ้ากำลังอุ่นเครื่องปีใหม่กันอยู่นอกนงกับเจ้ากัะเล่นอ่าคีย์บอร์ดเนาะตอนนี้กับเจ้ากำลังกรลังเสียบกันอยู่เดี๋ยวเอาเวลาน้อยหนึ่งมาเหตุลิปเนาะลิปเกี่ยวกับ เตะบอลน้อยน,นึ่งนะก่อนเกมเจอเซบีย er ่าเนาะเออเกยมยูโรปาลีกเนาะกัลซีได้คาซิมิโรกลับมาอืมกัลซีได้คาซิมิโรกลับมาเล่นให้แล้วกัาทางคิสเตอร์ลิเซนเนาะคิสเตอร์ลิเซนกักลับมาแล้วก็น่าจะได้ลงบอสันกับเป็นตัวสำรองเนาะแล้วสองเกมที่ผ่านมาเนาะเขาจะได้เห็น สกอตต์แบ็กท um ูมนี่กับมาเซลยสปิเซอร์เนาะลงเล่นได้สม่ำเสมอบางเท้อก็เอาบูโน่ขึ้นมาเล่นเพลย์เมกเกอร์บางเท้อก็เอาอ่าสปิเซอร์ขึ้นมาเล่นเป็นเพลย์เมกเกอร์เนาะก็สนาได้เนะนาะสศาอ่าทางเบนฟอร์ดแล้วกันเอเวอเรตันได้เนาะน,นัดเจอเอเวอเรตันนัดแล้วนี่กนะ็ถือว่าเล่นดีไลนะมีโอกาสยิง ตั้งแรกกับประมาณสาเถื่อนนี่แหละแต่ว่าเฮ็ดประตูบาได้เองเนาะเฮ็ดประตูเพิ่มบ่ได้ทข้าใหม่ก็นี่เสียงเพลงน้อยหนึ่งเด้ขออภัยหลายลๆเนาะเดี๋ยววันนี้เฮาสิมาเวาเกมกับเซบิยากันเนาะอ่าทั้งความพร้อมสำหรับผู้เล่นเนาะทั้งสง่งไฟถามว่าเบิงอ่าคนบาดเจ็บเนาะ คนบาดเจ็บในแต่ละในทั้งทีมแมนยูแล้วกันทั้งเซบีย่าเนาะแมนยูกะมีลูกซอลเนาะที่เจ็บที่เจ็บอ่าก่อนเกมน่าจะแมนเป็นอ่าน่าจะแมนจเจอร์เนฟอร์ดบอกหรือว่าเอเวอร์ตันนี่แหละชื่อได้ว่าเปลี่ยนมาลาเซียลงมาเนาะโอ้ขออภัยครับ <c oughs> ขอเสีย <c oughs> แล้วก็เมื่อนี้มีรายงานว่ามาคาร์เรดฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บอีก วู้ฮู้ว่าสิพอมลงเล่นบอร์เนาะเกมแมนยูเปิดบ้านเจอเซบียา่านีแมนถือวันที่14เวลา2โมงเนาะแล้วก็ทั้งทั้งเซบีบยา่านีมีเจ็บกับมีทั้งโคลรนาครับจอดแดนสองตัวเนาะกายนั้นแมนพอมเบอร์ทุกตัวแมนยูสิมีคนเจ็บหลายก่อนเนาะตัวรักเจ็บหลายก่อนก็เป็นข่าวดีคือ มาเชียลพร้อมลงเล่นเนาะซองเกมล่าสุดเนาะที่แมนยูมิกอ่าลงแข่งขันนี้เขาจะบนิห์เห็นเบลเวคอตออกสตาร์ทลงตัวจริงเนาะน่าเอริแทฮักไซเว็บมาคาร์เลตฟอร์ดลงหน้าเป้าเนาะแล้วก็ไซจนอนอันซันซูมาเล่นปีกแทนเนาะแล้วสลับเปลี่ยนอ่ามาเชียลลงมาเนาะแล้วก็ถอดปีกออกเอามาคาร์เลตฟอร์ดเล่นปีกไปสิ เนาะสิได้เห็นแทคติกของเอลิเทนฮากช่วงน,นี้มันก็นมีการเปลี่ยนแปลงเนาะบ่ได้เห็นว่าเวคอตกัแมนยูนั่นนี่น,นัดแรกเนาะเจอซิบิย่านี่สิเล่นสิเล่นในบ้านก่อนสิเล่นในบ้านก่อนเนาะก็ดีที่ได้คาเซมิโร่กลับมาเนาะเพราะว่าเมนยูมีความมั่นใจในตอนที่มีคาเซมิโร่ลงเล่นบอกไว้เลยมีความมั่นใจประมาณ90% มีความมั่นใจในการเล่น90%ถ้ามีคาซมิโลส่วนหหา่คันแมนคาซมิโลลงมักจะได้คููกับเฟดเนาะเพราะว่าเฟดกับคาซมิโลมักเล่นเข้ากันเฟดมักเป็นตัวไล่บานไล่บานดีอีกแล้วคาซมิโลเป็นตัวครึ่งบาทให้เนาะก็ถือว่าเอเฮักเบิงเบิงเบ,บิงออกว่าเออนักเตะผู้ใหเล่นเข้ากันนักเตะผู้ใหเล่นบวกเข้ากันเนาะคือ มาเซลซิบ,บิเซอร์กับสกอตแมกโทมินีถามว่าจูนเข้ากันร้อยเปอร์เซ็นต์บอกกับว่จูนเข้ากันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าเล่นน้ำกันได้เนาะก็ถือว่าทดแทนอ่าคาซิมิโลูถือว่าทดแทนเฟดได้เนาะเฟดกัได้ลงมาเป็นตัวสำรองเนาะ,ท,นะทั้งสองเกมเนาะเมนยูกับสองเกมสองเกมหลังมานี่กับสามารถชนะมาได้สองนัดเน,ะนาะชนะทางเบนฟอร์ดแล้วก็ชนะทางเอีเวอร์ตันเนาะแล้วก็ส่วนอ่าทั้งเซบีย่านี่ อยู่ในลีกอะสองนัดลางซนะูดก่ะไปชนะอาคิริตเนาะและก็ไปเสมออาเซลตาบิโกมาเนาะแต่ว่าอาเซบิย่านี่ในในซึกรโูโปาล,ลีกนี่มักเป็นตัวแฮกเนาะเคลื่อนเคลื่อน,นเรลวมลิดแหละยูรีกนี่ฟอร์มโมปังเนาะแต่ว่าไปเล่นอาแซมเปล,ลีกเนาะ เลเวลีกแมนเซบิลลีกเซบียาแมนยูโรปาลีกคันแมนเลเวลีกนี่ฟอร์มบุดีอยู่ในลีกกรอย่าเนาะแต่ว่ามาเตะขันอ่าแชมเปี้ยนลี่ย้ำด้นี่แล้วแมนแบบเป็นตัวแฮกนะคันจีวาละแบบฟอร์มนี่โคตรโหดเลยเนาะเซบียาคือกันเนาะต้องระวังไว้เซบียานี่เขากับโบซามมา่าประมาทได้เนาะถึงว่าแมนยูเคยชนะบาร์ซ่ามาแล้วเนาะกรับ โบโบพวกคนประมาทเนาะในเรื่องนี้โอเคเขาถามวาเบิรงกันเนาะว่าแมนยูสิสามารถชนะทั้งนั้นนะสามารถชนะเซบีย่าได้บ่เนาะเพราะเขายังสิไปเจอกันอยู่ในบ้านเซบีย่าอีกเนาะยังสิกลับไปสเปนอีกเนาะนัดนี้เป็นนัดแรกเนาะที่แมนยูเปิดบ้านตอนหบเซบีย่าเนาะเขาต้องชนะให้ได้เขาต้องชนะให้ได้เนาะชนะได้สองศูนย์สามศูนย์ขึ้นไปให้ดีเนาะเดี๋ยวเขามาเอาใจเชียร์น้ำกันเนาะแฟนผีเนาะ เอาเป็นไผรมีความคิดเห็นที่ตั้งใจงเฮากับสามารถคอมเมนต์โฮมกันได้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซักข้าช่องเฮานะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปตนะ่อไปเรื่อยๆเนาะเฮากะสีพยายามเฮ็ดใหม้มันดีขึ้นกว่าเก่าพยายามเฮ็ดให้มันมันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับช่องของพวกเฮาเนาะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์เดอ้อบ๊ายบาย